วันนี้นะครับโต้จะได้ไปร่วมงานวันเด็กครับ วันนี้โต้จะได้ไปร่วมงานวันเด็กนะครับผมที่โรงเรียนเทศบาล1วัดเทียนดาค่อนข้างจะตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าด้วยช่วงวัยของเด็กๆที่มาฟังเนี่ยค่อนข้างห่างกันเยอะเลยตั้งแต่อนุบาล1จนถึงม.3 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพูดมันก็ต้องคิดเยอะนิดนึงว่าเราจะพูดยังไงให้เด็กทั้งหมดเนี่ยเข้าใจได้ถ้าเราพูดอะไรที่มันแบบเข้าถึงยากเกินไปน้องๆอนุบาล1ก็จะงงว่าพูดอะไรอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าพูดอะไรที่มันง่ายเกินไปน้องๆแบบชั้นโตๆอย่างน้องม.3 ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อะไรเลยจากสิ่งที่เราพูดอะไรเงี้ยค่อนข้างจะต้องคิดนิดนึงว่าเราจะพูดอะไรดีที่เข้าใจได้ทั้งน้องม.1 เข้าใจได้ทั้งน้องอนุบาล1ไปจนถึงน้องม.3 อะไรเงี้ยวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเรื่องของเรื่องคือพี่ลูกแก้วหรือคุณครูลูกแก้วนะครับที่เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเนี้ยเป็นนางเอกประจำคณะของเราก็เลยมีโอกาสได้เชิญโต้ไปพูดในวันนี้เดี๋ยวมีแม่ๆพี่ๆแฟนคลับเนี่ยไปแจกขนมแล้วก็ไปแจกของให้กับน้องๆด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนเลยดีกว่าครับ
เมื่อเราเดินทางไปถึงที่โรงเรียนแล้วนะครับผมเราก็เริ่มต้นกันด้วยการร้องเพลงให้น้องๆได้ลุกขึ้นเต้นได้สนุกสนานเพื่อเป็นการละลายพฤติกรรมก่อนที่เราจะพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในวันนี้นั่นเองครับ
สิ่งที่พี่โต้อยากจะบอกคือเราต้องรู้จักรับผิดชอบในทุกๆหน้าที่ของตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ตามแล้วก็อยากให้เราตั้งเป้าหมายกับชีวิตน้องๆอาจจะยังเด็กมากที่จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ให้รู้สึกว่าเราพัฒนาตัวเองอยู่ทุกๆวันเราอาจจะเห็นสภาพแวดล้อมที่เราคุ้นเคยแต่เราต้องสร้างแรงบันดาลใจตัวเองว่าจะทำยังไงให้เราสามารถไปในจุดที่มันกว้างขึ้นกว่านี้ได้เราต้องเรียนรู้อะไรยังไงบ้างเราต้องประสบความสำเร็จในเรื่องไหนบ้างคือเอาจากเรื่องง่ายๆใกล้ตัวเราก่อนเลยก็ได้ว่าทำยังไงเราถึงจะเป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้นได้อะไรเงี้ยก็สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่แค่สิ่งที่พี่พูดวันนี้อย่างเดียวเนาะมันก็อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ครอบครัวน้องๆเนี่ยก็อยากให้น้องแบบรับผิดชอบทุกหน้าที่ของตัวเองให้ดีแล้วก็เป็นเด็กดีของทุกคนไม่ใช่เฉพาะคุณพ่อคุณแม่รวมถึงเป็นเด็กดีของคุณครูทุกๆคนเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากๆที่จะอบรมสั่งสอนเด็กๆให้เติบโตมาได้อย่างมีคุณภาพยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนตั้งแต่วัยตัวน้อยๆนี่จนถึงน้องม.3 อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นเด็กดีของสังคมครับ
ตอนนี้ก็กิจกรรมอื่นๆลุล่วงไปได้ด้วยดี ตอนนี้เป็นขั้นตอนของการแจกขนมนะครับ เป็นขนมจากที่แฟนคลับของโต้เนี่ยพามาเลี้ยงเด็กๆ เด็กๆเยอะมาก ที่แรกไม่คิดว่าเยอะขนาดนี้ รู้สึกว่ามีความสุขเหมือนตัวเองกลับไปตอนเด็กเลย เพราะว่าตอนเด็กอะชอบมากเวลาที่โรงเรียนจัดกิจกรรมเพราะเรื่องของเรื่องไม่ได้เรียน ไม่มันก็รู้สึกว่ามันสนุกด้วยไง ตอนนี้น้องๆกำลังต่อแถวเข้าไปรับขนมแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกัน เดี๋ยวไปแจกขนมดีกว่าปะเดี๋ยวเราพาไปตรงนู้นกัน ตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ หลังจากที่เสร็จงานที่โรงเรียนแล้วก็ไปงานต่อมาอีกนะครับ แล้วตอนนี้เพิ่งจะได้มาปิดคลิปกันที่นี่นะครับผมก็วันนี้แบบสนุกมากร้อนด้วยนะ <laughs> ที่ไปที่โรงเรียนก็คือร้อนมาก แต่ว่าสนุกมากเลยอะเพราะว่าอยู่ในหมู่มวลของความแบบใสซื่ออยู่ในความซื่อของเด็ก ๆ คือเขายังไม่มีแบบไม่มีการปรุงแต่งอะไรอะคือเราจะได้รับสารตรงๆมาจากน้องๆ เลยเขารู้สึกยังไงก็แสดงออกแบบนั้นอะไรเงี้ยรู้สึก happy มากแล้วก็การที่เราได้ไปพูดสร้างแรงบันดาลใจวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรมากมาย แต่ว่าอย่างน้อยก็เหมือนกับเราได้ไปจุดประกายอะไรสักอย่างในตัวเด็ก ๆ อย่างน้อยก็แบบสร้างแรงบันดาลใจสักอย่างหนึ่งให้เด็กรู้สึกว่า เอ้ย เราทำยังไงถึงจะได้เป็นแบบนั้น เราทำยังไงถึงจะได้เป็นแบบนี้ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยช่วงวัยเด็กๆ น้องๆ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้ get ในสิ่งที่เราพูดไป เพราะน้องก็ยังเด็กอยู่ แต่ว่าเรา happy มากที่ทั้งคุณครูทั้งผอ ทั้งเด็กๆ ทุกคนรู้สึกแบบ happy มาก แล้วก็ที่รู้สึกประทับใจอย่างหนึ่งก็คือเราได้พาแฟนคลับของเรา ได้ไปส่งต่อความสุขได้ไปมอบของมอบขนมอะไรอย่างเงี้ยให้กับเด็ก ๆ ต่อไปเหมือนเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เด็ก ๆเขามีความสุขด้วย โดยรวมแล้ววันนี้ก็ทุกฝ่าย happy นะครับตัวเองก็ happy ด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสจะได้ทำอะไรแบบนี้อีกก็คงรีบรับปากแล้วคงไม่ปฏิเสธโอกาสดีๆแบบนี้อะไรเงี้ยหวังว่าทุกคนที่ได้ดูคลิปวันนี้จะชอบแล้วก็มีความสุขไปกับเด็กๆนะครับยังไงถ้าเกิดชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้เอาไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ